แล้วสวัสดีพี่น้องไม่ต้องอีหยังมากมายหรอกครับผม รีวิวเขียง เขียงไม่บักเค็งครับผม เอา จัดให้หนักๆเลยเว้ยเนี่ย เออพี่น้องมึงนะฮะโคตรแข็งอะ เออ เขียงไม้บักเค็ง ฟักแบบสดๆเลยมันสิก้อยบักนาวแซ่บๆ ผู้ใดใส่มีดกันระวังมีดบ้านกันแล้วกันได้เคียงผมไป <laughs> บอกเลยว่าโคตรแข็งอ่ะ กินแบบอะเจาะ เบิ้ง ผมฟักบักแหงนะฮะหอยบ่มีขุยบ่มีหยัง โอ้สุดยอด นะผู้ใดได้เคียงผมไปก็ อ่ายินดีนำครับผม เอา ใส่เข้าไป ผมสิก้อยบักนาวได้มือเนี่ย ก้อยบักนาวแซ่บๆ เอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะพี่แปง แป๊บหนึ่งนะ หลานก็อยากกินอัน แอปเปิลแล้ว <laughs> หลานแอลกินแอปเปิล อ่ะถ้ามีละ ไม่ต้องอีหยังมากมายหรอก แค่กินแบบง่ายๆในมือเนี่ยอืม ก้อยบักนาวครับผม อ่ะน้ำปลาใส่ลงไป น้ำปลา ชู น้ำปลาชูแล้วก็อีกอย่างอ่ะ พริกป่น ใส่ลงไป โคเลบะเนี่ย เขาสี่คนแบบว่าอย่าให้เรียน อ่าคนแบบให้ ชูรสมันเข้ากันเนี่ยนะ <laughs> ขาดบ่ได้ อืมขาดบ่ได้ คือ ข้าวคั่ว นี่ครับผม เอาสุดท้าย เมลอน เมลอนใส่ลงไปครับผม มันเมลอนปะล่ะ เลมอน <laughs> เออ มะนาว เอาใส่ลงไป สุดท้ายแล้วหัวหอมครับผม ต้นหอมผักชี เดี๋ยวนะ เฮ็ดกินสดๆนะ อืม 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 อย่างนี้ ผมว่ามันน่าจะโอเคแล้วชิมกัน อืม มาพี่น้องบ้านเนี่ย ไม่ต้องอีหยังมากมายดอก กินง่ายๆ มาพี่น้องมามามา พี่แปงกินไหมกินลุงไหม กินลาบของลุงไหม หลาน แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง คำนี้ไปเลยครับผม บ่ต้องเอียงมากมายดอก ร้านก็มากวน นี่มา นี่มา มา เป็นอาย หลานสาว อืม งามไหม เขียงไม่บักเข่งครับผมนะฮะข้อดีของมัน พี่น้องบางนี่ แทบว่าเป็นนะฮะถ้าเป็นไม้บักขามนี่ขึ้นเลยเนี่ย นะเมือง นะ สับลงไป ผมบอกไปเลยนะ เนี่ย เอาผมเมืองแบบฟันให้สดๆเลยนะพี่น้องเมืองครับผม แทบว่าเป็นห้อยอ่ะนะฮะ บ่ต้องอหย่างมากมายดอกนะครับแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกออเดอร์ครับผมนะฮะขอบคุณทุกออเดอร์ที่ผู้ใดสั่งเขียงผมไปกระทาแน่ก็แล้วกันนะฮะสำหรับไส้หนาใหญ่ๆแบบนี้ นะฮะเพราะว่ามันใช้เวลาดองเกลือโดนครับผมนะฮะต้องขอโทษขออภัยหลายถ้าผู้ใดที่ ทนไม่ไหวก็ว่าเป็นอย่างครับผมนะฮะ กะ <laughs> กระทานี้ก็แล้วกันทนไม่ไหวกันได้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ